ความหิวโหยที่แสนจะทรมาน หิวแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะบอกกับใครได้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูสิ วันนี้ค่ะมาให้ดูว่าใครมา ขาว วันนี้ขาวมาค่ะ วันนี้น้องขาวมา สังเกตนะคะ จากรอบที่แล้วจะเหลือแต่โครงกระดูก เนี่ย หลังจากที่ให้น้องกินยาถ่ายพยาธิไปอ่ะ กินยาถ่ายพยาธิไปแล้วก็ยาเห็บไปนะคะ สังเกตดีๆ โครงกระดูกเริ่มหายไปแล้วนะคะ น้องเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้ว ใช่ไหมขาว เขาเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วนะคะสำหรับพ่อพ่อแม่แม่หลายๆคนนะคะ ที่เป็นห่วงน้องนะคะ แล้วก็บอกกับทางเราว่าให้เราอ่ะเลี้ยงน้องไว้อย่าฉี่นะ เดี๋ยวเถอะ อย่าฉี่นะ <laughs> ที่บอกว่าให้เราเลี้ยงน้องไว้ก็คือว่าบ้านเราอ่ะจะมีรูนี้นะคะ เราไม่ได้เลี้ยงน้องแบบปิดนะคะ เราเลี้ยงน้องแบบเปิดถ้าอย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนแรก น้องอยากมาน้องก็มุดเข้ามานะคะ ถ้าน้องเข้ามากินเนี่ย เราจะเทอาหารเม็ด มีอาหารเม็ดแล้วก็มีน้ำนะคะ น้ำเนี่ยจะใส่ไว้ในถังไว้ตลอดเลยนะคะ เนี่ย ถังน้ำอาหารเม็ด แล้วก็ชามข้าวนะคะ เราจะเทไว้ให้น้อง เวลาน้องหิว ส่วนมากนะคะ น้องจะชอบเข้ามากินตอนกลางคืน ตอนเวลาดึกๆนะคะ ตอนเวลาดึกๆ ตอนเวลากลางคืน ที่นั่งรอ นั่งดู นั่งดู นั่งดูค่ะ นั่งดู นั่งดู มานี่มา มาเร็ว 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 จะรักอะไรกันนักกันหนาฮะ กินข้าวยัง กินข้าวยัง กินอาหารเม็ดยัง กินอาหารเม็ดยังลูก กินอาหารเม็ดยัง ไม่ต้องไปไหนแล้วนะ รู้เปล่า ไม่ต้องไปไหนแล้วนะ แหม รักกันจัง หมั่นไส้ หมั่นไส้ เข้าบ้านไป ไป ไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน เดินเข้าดิ เดินเข้าบ้านเลย ซิกแพคเริ่มหาย โครงกระดูกไม่ค่อยมีแล้ว ไปเข้าบ้านไป ไปเข้าบ้านไป เฝ้าบ้านให้หน่อย เฝ้าบ้านแม่หน่อย อยู่กับน้อง อยู่กับน้องนะ เฝ้าบ้านให้นะ ไปมุด ขาวเอ้ย ขาวเอ้ย เออ วินห้อยฮะ เออ นอนนอนนอน นอนเฝ้าบ้าน นอนเฝ้าบ้านให้แม่นะ รู้เปล่าแม่งออกไปไหนแล้วนะ